ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้นะครับผมมาแลกฟรีนะฮะ ห้าพัน eFootball Point ที่คนมีได้แจกมานะครับผม มา มานะครับผมแอนดี้โคนะฮะ เป็นตำนานนะครับผมของแมนยู แอนดี้โคมันต้องคู่กับเดวายอกนะ ทำไมมันไม่มาคู่เลยวะเจหมื่นหนึ่งไปเลยนะครับผมนะ Legendary ของแอนดี้โคนะฮะ โอเค คนนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเก่าเพราะว่าทีม playstyle ก็ไม่ได้เยอะนะครับผมอาจจะจับลงเล่นยากหน่อยแหละ แต่ก็เป็นกองหน้าธรรมชาติคนนี้นะหน้าคู่ต้องมาแล้วถ้าแอนดี้โคเนี่ยนะครับผมของฟรีฮะห้าพันอ่า eFootball Point ฟรีมาให้แลกแอนดี้โคนะก็จัดไปตามตามที่คนมีแนะนำมานะ <laughs> คนนี้นะครับผม โอเค skill ยิงมีเพียบนะครับผม ไปแลกเลยดีกว่านะแลกเลยดีกว่า ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน eFootball Point นะฟึบฟับฟึบฟับนะมาไม่ต้องพูดเยอะมาถึงก็หน้านี้เลย แต่การ์ดมันสวยมากเลยนะนะโอเคโอเคโอเคนะฮะฟึบฟับฟึบฟับโอเคครับผมเรียบร้อยนะสำหรับ แอนดี้โค อัพค่าพลังกันดีกว่านะอัพค่าพลัง แอนดี้โค กันดีกว่าอัพค่าพลังอัพค่าพลังนะอัพค่าพลังมีอัพปะเนี่ยมีอัพปะเนี่ยโอเคฟึบลดลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะนะอัพเวลกันก่อนนะครับผมอัพเลเวลกันก่อนเฮ้ยใช้ไปสามเองเหรอถือว่าน้อยมากเลยนะโอเคปืนหมดเยอะนะแอนดี้โคนะครับผมดูสูตรแป๊บนะดูสูตรแป๊บถ้าตามสูตรก็ก็มันจะเป็นแบบไหนวะแต่เป็นทีม playstyle มันน้อยนะพวกเนี้ยมันไม่เหมือนพวกตั้งแต่ใหม่ๆที่ทีม playstyle เยอะนะฮะสำหรับแอนดี้โคก็ต้องมาดูว่ามันเท่าไหร่นะครับผมขอดูแนวแป๊บขอดูแนวแป๊บนะฮะขอดูแนวแป๊บหนึ่งนะครับผมตอนนี้มันเวลตันเท่าไหร่วะอ่าตอนนี้มันแปดสี่นะครับผมแปดสี่แปดสี่หาก่อนหาสูตรก่อนนะหาสูตรก่อนสำหรับแอนดี้โคนะโอเคอยู่ไหนวะหายากจังล่ะโอเคเจอสูตรแล้วไปแต่มันแค่ยี่สิบสอง point นะ point มันไม่ได้เยอะนะพวกเนี้ยนะตามสูตรก็คือจบสกอร์ใส่ไปสี่ จบสกอร์แปดสิบอยู่แล้วใส่ไปสี่ก็น่าจะแปดสิบสี่นะครับผมส่งบอลไม่อัพส่งบอลโอ้โหอย่างน้อยเลย ครองบอลสี่นะครับผมครองบอลสี่แล้วก็เด็กห้าครับผมเด็กคือ speed ต้นนะฮะ speed ต้นใส่ไปห้าใส่ไปห้านะฮะแล้วก็ lower สี่นะครับผม lower สี่ lower สี่ aerial นะฮะ aerial ใส่ไปสี่เหมือนกันพอดีเป๊ะพอดีเป๊ะนะครับผมโอ้โหหมดพอดีค่าพลังที่ได้ก็ใช้ได้อยู่นะมันไม่ได้แย่นะแต่ทีม playstyle นี่คือต่ำมากนะครับผมทีม playstyle ต่ำมากนะฮะก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมสำหรับแอนดี้โคโอเคถ้าตามสูตรก็จะประมาณนี้แหละนะฮะก็จะได้ค่าพลังตามนี้เลยนะครับผมโอเคฮะไปพอแล้ว พอแล้วนะพอแล้วพอแล้วนะฮะได้มาเก้าสิบสี่จากเก้าสิบเอ็ดบูนมาสามก็โอเคอยู่นะหรือว่าต้องจัดทีม playstyle ใหม่นะ auto ทีม playstyle หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแอนดี้โคเก้าสี่เหมือนเดิมนะครับผมเก้าสี่เหมือนเดิมนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลังแอนดี้โคนะ eFootball Point นะครับผมใครที่ยังไม่มีก็จัดกันได้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.